โรงเรียนเจริญศิลป์จังหวัดแพร่ สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา 2559 วันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติ ณ โรงเรียนเจริญศิลป์จังหวัดแพร่ พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการนักเรียน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โรงเรียนเจริญศิลป์จังหวัดแพร่ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดกองนโยบายพิเศษสอนภาษาจีน ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งแรกในจังหวัดแพร่ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2449 ตั้งอยู่เลขที่ 4/1 ถนนยันตรกิจโกศล ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ เปิดทำการสอนในระดับปฐมวัยถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดยคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อการศึกษาโรงเรียนเจริญศิลป์ สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเจริญศิลป์ โดยมีการจัดโครงสร้างการบริหารงาน นำโดย นายวินัยศรีสิทธิเดชารักษ์ ผู้รับใบอนุญาต นายก่อประภาสเลขวิพัฒน์ ผู้จัดการโรงเรียน นางสาวนงคลานแกล้วกล้า ผู้อำนวยการ นางสุภักดิ์บัวนาค ผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนกประถมศึกษา และนางสุพนีเหล็กทั่ง ผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนกอนุบาล ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 95 คน มีนักเรียนทั้งแผนกประถมวัยและประถมศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 1,075 คน โรงเรียนเจริญศิลป์มีอาคารเรียนทั้งสิ้นจำนวน 7 หลัง แบ่งเป็นอาคารอำนวยการ 1 หลัง อาคารเรียนแผนกประถมศึกษาจำนวน 2 หลัง อาคารเรียนแผนกอนุบาลจำนวน 2 หลัง อาคารอเนกประสงค์ 1 หลัง และอาคารเรียนพละศึกษา 1 หลัง นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้ห้องประกอบการเรียน อาทิ ห้องส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ห้องศูนย์การเรียนรู้ ห้องส่งเสริมการค้นคว้าไอที ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องสมุด รวมถึงสนามเด็กเล่น สนามส่งเสริมประสิทธิภาพสมอง BBL และมุมพักผ่อนหย่อนใจ ที่มีการจัดภูมิทัศน์ไว้อย่างสวยงาม สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัยสำหรับนักเรียนและผู้ปกครองที่มาใช้บริการ ตลอดกว่า 7 ทศวรรษที่ผ่านมา โรงเรียนเจริญศิลป์จังหวัดแพร่ ได้จัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพให้กับบุตรหลานของชาวจังหวัดแพร่ โดยมีแนวทางดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่เป็นเอกลักษณ์คือ การจัดการสอนภาษาจีน ควบคู่กับหลักสูตรภาษาไทย อ้างอิงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ สื่อสาร 3 ภาษา พัฒนาทักษะการคิด มีจิตสำนึกรักความเป็นไทย ใช้หลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม พัฒนาครูสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง ในด้านวิชาการ โรงเรียนเจริญศิลป์เน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะรอบด้าน มีความสามารถในการคิด การสื่อสารทั้งภาษาไทย จีน และอังกฤษ อย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนที่หลากหลาย ควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้นักเรียนทุกคนเป็นผู้ที่เก่ง ดี มีสุข สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุข และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ให้สมกับเจตนารมณ์แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 โรงเรียนเจริญศิลป์มีแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการศึกษา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านวิชาการให้กับนักเรียนทุกคนใน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และสังคมศึกษา โดยมีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ดังต่อไปนี้ 1. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้าน NT ในระดับชั้นป.3 2. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้าน O-NET ในระดับชั้นป.6 3. โครงการเตรียมความพร้อมนักเรียนเพื่อเข้าสู่การศึกษาในระดับมัธยมศึกษา 4. โครงการสอบวัดระดับมาตรฐานการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาจีน โดยข้อสอบจากมหาวิทยาลัยปักกิ่ง 5. โครงการสอบวัดระดับมาตรฐานการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษจากสถาบัน Oxford University Press โดยในทุกโครงการมีผลสัมฤทธิ์อยู่ในระดับดีมาก ดังต่อไปนี้ 1. ผลการสอบ NT มีผลการสอบสูงกว่าในระดับจังหวัดและระดับประเทศในทุกสาระวิชา 2. ผลการสอบโอเน็ตมีผลการสอบสูงกว่าในระดับจังหวัด สังกัด และประเทศในทุกสาระวิชา 3. ผลการสอบวัดระดับภาษาจีน นักเรียนร้อยละ 90 ขึ้นไป ผ่านการสอบวัดระดับภาษาจีน 4. ผลการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ นักเรียนร้อยละ 90 ขึ้นไป มีผลการทดสอบผ่านในระดับ A1 5. ผลการสอบเข้าเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษา นักเรียนร้อยละ 88.23 สอบได้ในโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัด และมี1คนสอบเข้าเรียนต่อในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. รางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา 2559 2. รางวัลโรงเรียนต้นแบบสอนภาษาจีนระดับโลก ในปีการศึกษา 2554 จากสาธารณรัฐประชาชนจีน ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน 3. รางวัลเหรียญเงินการสอบโอเน็ตระดับประเทศ 3 ปีซ้อน 4. รางวัลเหรียญทองระดับภาคเหนือ การแข่งขันพูดสุนทรพจน์ภาษาจีน งานมหกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียน เด็กหญิงปณพัฒน์บุญเทียม 5. รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับภาคเหนือ การแข่งขัน Storytelling งานทักษะวิชาการสมาคมโรงเรียนเอกชน เด็กหญิงณปภัสมั่งมี 6. รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับภาคเหนือ การแข่งขัน Impromptu Speech งานทักษะวิชาการสมาคมโรงเรียนเอกชน เด็กหญิงกุลนัดดาสิงห์เทา 7. รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับภาคเหนือ การแข่งขันอัจฉริยภาพวิทยาศาสตร์ งานทักษะวิชาการสมาคมโรงเรียนเอกชน เด็กหญิงณัฐนรีบุษบงทอง เด็กหญิงภัทรธิดาโอรารวัฒน์ 8. รางวัลชนะเลิศลำดับที่ 1 การสอบเข้าเรียนต่อในห้องเรียนกิฟเต็ด โรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ เด็กชายณัฐสิริเรืองบุญ 9. รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 2 การสอบเข้าเรียนต่อห้องเรียนกิฟเต็ด โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ เด็กหญิงณัฐนรีบุษบงทอง 10. รางวัลเหรียญทองระดับภาคเหนือ งานมหกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียน การแข่งขันขลุ่ยเพียงอ เด็กหญิงอัญจิดาอ่อนน้อม 11. รางวัลชมเชยระดับประเทศ การแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติ ประจำปีการศึกษา 2559 เด็กหญิงณัฐนรีบุษบงทอง เด็กชายปณทัศน์กวางทอง 12. รางวัลเหรียญทองภาคเหนือ การแข่งขันเทเบิลเทนนิส ประเภทหญิงเดี่ยว เด็กหญิงจตุพร ตรีสุขรัตน์ นอกจากนี้ โรงเรียนเจริญศิลป์มีการแสวงหาความมีส่วนร่วมจากทั้งองค์กรภายนอก ไม่ว่าจะเป็นจากปราชญ์ชาวบ้าน องค์กรท้องถิ่น สถานกงสุลจีน หน่วยงานด้านการศึกษาต่างๆ รวมถึงองค์กรจากต่างชาติ เพื่อสร้างประสบการณ์และพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยในปีการศึกษา 2556 ได้ทำสัญญาความร่วมมือ MOU กับกระทรวงต่างประเทศ เมืองไทอาน มณฑลซานตง ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการนำผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน เข้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรม ณ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นประจำทุกปี และในปีการศึกษา 2559 ได้ทำสัญญาความร่วมมือ MOU เพิ่มอีกหนึ่งหน่วยงานคือ วิทยาลัยนาฏศิลป์คุนหมิง มณฑลยูนาน ในการนำผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน เข้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมจีน ในช่วงเดือนมีนาคม ปีการศึกษา 2560 ศกนี้ ในด้านการบริหารงานบุคลากร โรงเรียนเจริญศิลป์มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานไว้อย่างชัดเจน ผู้บริหารโรงเรียนเจริญศิลป์เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์และมีความเป็นผู้นำ บริหารงานโดยใช้หลักธรรมาภิบาล ครูและบุคลากรในสถานศึกษา เป็นผู้มีความรู้และเชี่ยวชาญ มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน มีทักษะและการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ เข้าใจบทบาทหน้าที่ และปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และมีมนุษยสัมพันธ์อันดีต่อกัน โดยทางโรงเรียนมีการจัดสวัสดิการพื้นฐานสำหรับคุณครูทุกคน รวมถึงมีการสร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน อีกทั้งส่งเสริมคณะครูในการเข้าร่วมอบรม และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ทั้งการอบรมภายในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการให้ทุนสำหรับครูไทยเพื่อการศึกษาต่อในระดับปริญญาโท รวมถึงการศึกษาต่อด้านภาษาจีนในระดับที่สูงขึ้น ณ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นประจำทุกปี ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย ทำให้วันนี้โรงเรียนเจริญศิลป์ได้พัฒนาจากโรงเรียนสอนภาษาจีนขนาดเล็กในอดีต พัฒนาจวบจนปัจจุบัน กลายเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ให้บริการด้านการศึกษาแก่พี่น้องชาวจังหวัดแพร่ รวมทั้งการเป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทาน ซึ่งถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทางผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน รู้สึกปลาบปลื้ม และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และขอมุ่งมั่นในการธำรงรักษาคุณภาพ มาตรฐานในการจัดการศึกษาให้มีความก้าวหน้ายั่งยืน และร่วมสรรสร้างผลิตผู้เรียนให้เป็นพลเมือง พลโลกที่มีคุณภาพสืบไป